โอเคตอนนี้กี่โมงแล้วนะ เธอ กี่โมงแล้วตอนนี้
หิวอ่ะ ฉันไม่มีหมวกไม่มีผ้าอะไรเลย
เช้านี้ป่ะ
โอ้ยเรามีมาตลก
อืม
ลองดูดิกูหอบชิบหายแล้วเนี่ย
เป็นไง
ทิวพูดแบบแฮกแฮกแฮกแล้วนะ
อืม
ไม่ต้องมาถามอะไรกิ๊ก
อะไรเริ่มเหนื่อยแล้วเหรอ
เงียบแล้วไงเงียบไง
คณะเริ่มไม่คุยกันแล้วครับตอนนี้
เออ เริ่ม เพิ่งขึ้นมานิดเดียว กูจะตายแล้วเนี่ย
ว่าทางขึ้นเขาหัวหมวก
เออ
เดี๋ยวได้ยินเสียงหอบ
เพิ่งผ่านประตูป้ายด้วย รถรับจ้างขึ้นลง100ใครที่มานะ อยู่ตรงนี้เลย เนี่ยใครที่มาถึงตรงนี้นะแล้วไม่ไหวนะ มันมีป้ายเบอร์โทรอยู่นะ เอานะ เออโทรมาเลย
โทรให้กูด้วย
แล้วดู รู้สึก โคตรเหนื่อย มีคนมาทิ้งจักรยานไปด้วย
ไม่เขาอาจจะปั่นมาอยู่ป่ะแล้ว
เหนื่อยอะทิ้งจักรยานไปเลย ดูทาง ต่อไปจะเป็น ของจริงตอนนี้
นี่นะครับ สองตัว หมดแล้วนะครับตอนนี้ ขึ้นมาได้
อะไรหมดครับ
ขึ้นมาช่วงที่สอง
คุณ เดินดีๆนะฮะระวังคุณสะดุดล้มนะฮะ
โอ้ยปิ้งลูกเหนียวไม่ได้นะฮะ
นี่ครับข้างบน
เป็นไงครับคุณกุ๊กกิ๊ก
เฮ้ยลองเหยียบกิ้งกือนะ กิ้งกือดำเนี่ย ไม่ว่าลองเหยียบกิ้งกือดำ
เออ
เออ
แกร็บ <laughs> โอ้ดูทาง โอ้ย มีหมามารับเราอีกแล้ว มีเจ้าหมาน้อยมารับเราอีกแล้ว
เหรอ
คุณมาทำอะไรที่นี่ ฮะนอนอยู่บ้านดีๆก็ดีอยู่แล้วใช่ไหม ดูทุกคน ดูเราขึ้นมา ขนาดนี้ครับ โอ้น่า
พี่เอหลับยัง
นี่เมื่อกูรีบขึ้นมา หาเซเว่น แต่เซเว่นไม่เปิด โอ้โห
เนี่ยจะผ่านต้นไม้ใหญ่แล้วเนี่ยเป็นน้ำตก
เราถึงลำน้ำแล้วทุกคน
ชอบเสียงแบบนี้จัง
นี่มันฝนตกหรือเปล่า
ไป
ดูครับทางเดินทางมันแคบนะ แล้วก็เป็นแบบ
ดู อาจจะพูดน้อยนิดนึงนะผมเริ่มเหนื่อยแล้ว
อะไรนะ
เฮ้ยนี่
ตื่นเต้น
ธรรมชาติ
แบบนี้แน่นอน
ผมก็อยากถามธรรมชาติว่า
ที่คนตัดเล็บอะ
ผมมาทำไม
ใช่
ผมเหนื่อย เอาแล้วทุกคนเราถึงลำธารแล้ว
มีน้ำไหม
ตอนนี้ทางจะชันนิดนึง ใครมาระวังลื่นนะตรงนี้ ไหน
เดียว
โอเค
น้ำตก
โอเค
มันวิ่งเข้าขนาดนั้นนะ
และนี่คือ น้ำตก
นี่ขนาดฝนตกใหม่ๆแล้วเนี่ย โอ้โหนี่
จริงอ่ะ
เป็น
เลย
เขาว่าหกสิบ
น้ำมันน้อย
แล้วเราก็มาเจอทางชันอีกแล้ว
เอาล่ะหลังจากนี้เป็นต้นไป
หลังจากนี้เราจะเคลียร์ของจริงอีกรอบ
ยันเหรอ
แล้วพี่บีเราจะไหวไหมครับ ชันมากทุกคน
เนี่ยคืออะไร
ถึงแล้วเหรอ โอ้ย โอ้
พี่ก็บอกเขาโดนหลอกมา
โดนหลอกมา เธอดีๆนะ
ไกลหน้าผาก่อน มัน walk in ได้แต่ละซองดีกว่า ถึงแล้ว ปล่อยมันปล่อยมัน
ถึงแล้วทุกคน
พี่ต้องขอโทษซับนะครับ
ไปถึงสักตี 5:30
เราตอนนี้เราลงมาถึงข้างล่างแล้วเมื่อกี้เราไปข้างบนเราลืมถ่ายวิดีโอ เพราะเหนื่อยมาก ทางขึ้นมันขึ้นทางมันมีสองทาง มีทางโหด แล้วก็ทางสบายๆอย่างเช่นนี้ทางสบายมาก ก็คือถ้าใครจะขึ้นทางสบายดีกว่าแนะนำ โคตรเหนื่อย <laughs> เหนื่อยจริง
พี่ก็หันไปมอง
<laughs> มันจะเหนื่อย <coughs> แล้วทีนี้เราก็ไปเจอกันทริปหน้าไป